พลพรรคนักปรุง พลัส
ไข่ตุ๋นสูตรนี้มีวิธีการทำที่ง่ายแสนง่ายนะครับ เราจะจัดเรียงของทุกอย่างเนี่ยใส่ลงในหม้อนะครับ แล้วเราก็ทำตัวไข่ตุ๋นเทตามลงไป ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้นิดหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็คือให้ความร้อนเนี่ยเขาทำงานครับ ซึ่งเครื่องในสูตรนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากใส่เลยครับพลจะมีใส่สาหร่ายวากาเมะด้วยนะครับ สาหร่ายวากาเมะเนี่ยครับเวลาเราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะเป็นแห้งๆเหมือนใบชาลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราใช้เราจะต้องใส่ลงไปในน้ำครับแป๊บเดียวก็พองตัวแล้วครับ จะพองตัวขยายตัวค่อนข้างเร็วมากทีเดียวนะครับ ในระหว่างที่เราคอยเจ้าวากาเมะของเราเนี่ยครับพองตัวนะครับ เราก็เตรียมเครื่องทุกอย่างลงในหม้อสุกี้กันเลยครับ เตรียมหม้อใบย่อมๆที่สามารถตั้งไฟได้นะครับ รองหม้อด้วยผักกาดขาวครับ ใส่ผักบุ้งตามลงไป วุ้นเส้นครับผม กุ้งสด ลูกชิ้น ตอกไข่ใส่ชามครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำจิ้มสุกี้ยากิโออิชิ สองช้อนโต๊ะครับ น้ำสต๊อก ผสมให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วง่ายๆเลยครับผม นำส่วนประกอบทั้งหมดเทใส่ลงไปครับ นำส่วนประกอบไปตั้งไฟครับ ใช้ความร้อนสูงเป็นเวลาหนึ่งนาที ลดความร้อนลงใช้ไฟกลางนะครับ ตุ๋นไข่ของเราต่อนะครับ เป็นเวลา สิบสอง นาทีครับ เคล็ดลับของพลอยู่ที่นี่เลยครับ น้ำจิ้มสุกี้ยากิตราโออิชิครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ดของโออิชิครับ รสชาติของเขาเนี่ยครับ กลมกล่อมหอมอร่อยไม่เหมือนใครครับ เพราะว่าอะไรครับ เขามีรสชาติความเผ็ด ความหวาน ความเปรี้ยว ที่กำลังลงตัวพอดีกลมกล่อมแบบอร่อยมากครับ เคล็ดลับของเขาอยู่ที่ส่วนผสมของน้ำมันงาชั้นดีครับ ทำให้ขวดนี้ต้องลองเลยครับ วันนี้นะครับพลใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งในตัวไข่ตุ๋นสุกี้ยากิของเรา เดี๋ยวพลจะเสิร์ฟเคียงไปด้วยนะครับ เวลารับประทานเนี่ยเราก็สามารถจิ้มเพิ่มได้ครับ กลิ่นหอมมากทีเดียวครับ พลปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้ม สุกี้ยากิตราโออิชิ ขวดนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนเพื่อนๆนะครับ ไม่มีหม้อเหมือนที่พี่พลใช้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนหม้อหุงข้าวญี่ปุ่นนะครับ เราสามารถใช้หม้อธรรมดาได้ แต่ข้อดีของหม้อแบบนี้ครับ เหมือนเราไปทานตามร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้านครับ เขาจะรักษาความร้อนครับ มันจะเดือดแบบปุ๊ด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 อยู่ประมาณแบบ สามถึงห้า นาทีทีเดียวนะครับ เปิดฝาขึ้นมาหนึ่งชั้น นี่ครับ ปูอัดครับผม แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นญี่ปุ่นสีสวยๆนะครับ พลขอโรยต้นหอมนิดหนึ่งนะครับบนน้ำจิ้มของเราเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับ เวลาที่ใช้ในการปรุงการเตรียมรวมแล้วไม่ถึง ยี่สิบ นาที ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ